จาก อี พี ที่แล้วที่เรานำเสนอไปว่าคนโสดกำลังจะครองโลก อี ไอ ซี Around อี พี นี้ขอนำเสนอ ห้า โมเดลธุรกิจที่ตอบโจทย์ชีวิตคนโสดค่ะ โมเดลแรก Table for One โมเดลธุรกิจร้านอาหารที่กำลังมาแรงในหลายประเทศ โดยร้านอาหารจะออกแบบสถานที่ เมนู และบริการที่ทำให้การมาทานอาหารคนเดียวไม่รู้สึกอึดอัดและโดดเดี่ยวค่ะ สำหรับโมเดลที่สองนะคะ Meal Kit Delivery หรือโมเดลธุรกิจจัดส่งวัตถุดิบอาหารพร้อมปรุง ตอบโจทย์ Pain Points กลุ่มคนโสด เวลาน้อยแต่ต้องการทำอาหารทานเอง เพราะสิ่งที่ได้รับจากบริการนี้คือ วัตถุดิบพร้อมปรุงที่สามารถนำไปทำอาหารได้เลยทันที ซึ่งนอกจากเป็นทางเลือกที่สะดวกสบายแล้ว ยังเป็นทางเลือกที่ประหยัดเงินและประหยัดเวลาอีกด้วยค่ะ โมเดลที่สามนะคะ Solo Travel หรือธุรกิจตอบโจทย์การเที่ยวคนเดียวค่ะ โดยโปรแกรมและรูปแบบการท่องเที่ยวจะปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับคนโสด มีการเพิ่มสัดส่วนห้องพักที่เป็นประเภทห้องเดี่ยวหรือเตียงเดี่ยว รวมถึงมีกิจกรรมในโรงแรมสำหรับลูกค้าที่เข้าพักคนเดียวอาทิ คลาสการทำสมาธิ สปา โยคะ ฟิตเนส พร้อมเทรนเนอร์ส่วนตัวค่ะ และมาต่อกันที่โมเดลที่สี่นะคะ Pet Healing โมเดลธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่ช่วยฮีลใจคลายเหงาให้เหล่าคนโสดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหาร หรือคาเฟ่สำหรับสัตว์เลี้ยง หรือสายการบินที่ให้นำน้องหมาน้องแมวมาในห้องโดยสารด้วยกัน ยันธุรกิจประกันภัยและประกันสุขภาพสำหรับสัตว์เลี้ยงเป็นต้นค่ะ และโมเดลสุดท้ายคือ Home is now single หรือโมเดลธุรกิจที่อยู่อาศัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนโสดค่ะ จากการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันในบ้าน พื้นที่ส่วนกลาง และที่ตั้งให้ตอบโจทย์กลุ่มคนโสดมากขึ้น นอกจากนี้เทรนด์คนโสดยังหนุนให้ตลาดบ้านเช่าเติบโตตามไปด้วย จริงอยู่ที่เทรนด์คนโสดอาจจะนำมาซึ่งปัญหาด้านโครงสร้างประชากร แต่ในทางกลับกันก็นำมาซึ่งโอกาสด้านธุรกิจใหม่ๆ ที่น่าจับตาและไม่ควรมองข้ามค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่จุใจนะคะ สามารถเข้าไปอ่านบทวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ SCBEIC ตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี ไอ ซี Around อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ